เสร็จอีกหนึ่งคันนะคะกับ PCX 160 นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว standard หรือว่าล้อหลังดำนั่นเอง ตัวนี้ลูกค้าก็มาจัดทรงนะคะ เปลี่ยนล้อ แล้วก็ล่าสุดก็คือล้อลูกค้านะคะ มีปัญหาล้อหลังมีรอยเข้าเนื้อเยอะนะคะ ก็เลยสับให้ไม่ได้ ทางร้านก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้สองกรณีก็คือเจาะรถทำสีกับซื้อล้อขาด อันนี้ลูกค้าก็เลือกไปซื้อล้อขาดไปนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีเปลี่ยนยางหน้าหลังนะคะ เป็น Pirelli Angel นะคะ โหลดหน้าแล้วก็เปลี่ยนโช้คหลังนะคะ เป็นตัว OKD นะคะ ตัว Red Junior สีทอง แล้วก็จะมีเป็น handlebar นะคะ สีดำ แล้วก็เพิ่มตุ้มปลายแฮนด์นะคะ ของแบรนด์ Piranha ประมาณนี้ ก็หากใครสนใจนะคะ จะทรงแบบนี้นะคะ ก็ทักสอบถามนะคะ ที่เพจได้เลยค่ะ